คนก็ตัด100 คนแหละ
ลองทรงกลางนะครับ
ครับ100 คนก็ตัด100 คน
ครับผมโอเค
คือทรงนี้มาตรฐานเลยไม่ต้อง
ทรงมาตรฐานเลยถ้าของตจวเนาะ
ของตจวถ้าจะมาตัดบ่อยตัดมากด้วย
ครับ
แล้วดูนะครับ
ทำยังไงก่อนใช้เบอร์อะไรอาจารย์
ก็เหมือนเมื่อกี้แหละไม่ต้องใช้เบอร์
อาจารย์ไม่ต้องใช้เบอร์เลยนะใช้หวีสร้างแบบ
ลองทรง กลางนี่ก็อย่างที่ผมบอกกันแหละนี่
ครับ
ไถขึ้นไปเลย
ครับ
คือเหนือริมใบหู เป็นกลางแล้วเห็นไหมครับ
ครับ
ดูนะสองที
เนี่ยตรงนี้จะยาก
ไม่ยากไม่ยากดูวิธีตัดของช่างอ้อนไว้เทคนิคเคล็ดลับ แล้วก็เอาหวีสอดเข้าไปอย่างนี้
ครับ
มันอยู่เหนือคิ้วเหนือหู
เราต้องสร้างโครงแบบขึ้นมาก่อน
สร้างโครงแบบขึ้นมาก่อนเนี่ย
เสร็จแล้วก็แต่ง
อันนี้ก็เขี่ยมาอย่างนี้อันนี้ก็เขี่ยลงมาอย่างนี้แล้วก็แต่งนี้เอาโครงสร้าง guideline มันก่อน
ครับ ครับเอาโครงสร้างก่อนเอาโครงสร้างก่อน
คือหนึ่ง มุมคิ้วมุมหน้าผาก
จะไปไถเลยมันไม่ได้เนาะอาจารย์เนาะต้องมีโครงแบบโครงสร้างเราจะได้กะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นี่ นั่นเห็นไหม
ออกไปเงี้ย
ปึ๊บ เขี่ยลงมาแล้วก็เอาหวีเทียบเข้าไป
ครับ ครับ
พอได้โครงสร้างเสร็จเขี่ยหวีลงมา
ครับ
ปึ๊บด้านหลังก็เอาสันหวีแนบติดหนัง
ครับ
หงายฟันหวีถ้าด้านข้างก็ไถขึ้นไปรองทรงกลางคือกึ่งกลางใบหู ตะแคงนะตะแคงปัตเตอร์เลียนนิดนึง
ครับ ครับ
นั่นเห็นไหมครับเป็นแล้ว
ครับ
ฝั่งนี้ก็ตะแคง นี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บหัวคนเรามีโครงสร้างไม่เหมือนกันเป็นหลุมเป็นบ่อ
ครับ
เราก็เอาให้พอดี เห็นไหมครับ เป็นรองทรงกลางแล้วนี่ฝั่งขวานะ
ครับ
ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายดูฝั่งขวา
สายอาจารย์พันไปแล้วครับเดี๋ยวอาจารย์ต้อง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันยาว
ยาวอยู่ใช่ไหมโอเค
นี่ดูนะครับกลาง
ครับ
คือฝั่งนู้นขึ้นอย่างไรฝั่งนี้ก็ขึ้นอย่างนั้นเอาหวีเทียบดู
ครับ ครับ
อย่างนี้ กลางแล้วเห็นไหมครับดู เห็นไหมครับ กลางแล้วเห็นไหม
ครับ
กลางแล้ว เอาหวีเก็บนิดๆนั่น
ตัดแล้วก็เก็บเลยใช่ไหมอาจารย์
มันมีหวีเนี่ยมันเป็นบรรทัดอยู่แล้ว
จะสร้างแบบ
โดยใช้ปัตเตอร์เลียนเบอร์ 0
ครับ
ปึ๊บ นั่น ทีนี้มาดูข้างหลังครับ ลองทรงกลางข้างหลัง ก้มนิดนึงนี่แล้วก็ดูว่ากึ่งกลางใบหูนี่
ครับ
แล้วก็เผินขึ้นอย่างนี้ดูนะครับนี่ดูชัดๆเลยซูมมาดูใกล้ๆเลยนะ
ครับ ครับ
กลางไหม
ครับ
นี่ดูแนวนี้กับแนวนี้
ครับนี่สร้างแนวขึ้นมาแล้วเนาะ
สร้างแนวขึ้นมาทีนี้เราก็เอาหวีไปเทียบ guideline
อืม
ตรงที่เราขึ้นครั้งแรก
ครับจะได้มีแบบอันนี้
มีแบบแล้ว แล้วก็เผินขึ้นไป
จะได้เท่ากันให้มันเท่ากันเนาะ
เท่าเลยครับนั่นดูเลยครับนะ guideline มัน
ครับ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะ ปึ๊บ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  ถ้าเรียกสูงก็คือเหนือริมใบหูแหละอันนี้กลางคือกึ่งกลางใบหู
ครับประมาณนะเนาะ
แต่ว่ารองทรงของผู้สูงอายุต้องให้ขาวถ้าไม่ขาวมันจะไปบวกกับผมงอก
ครับ ครับ
ใช่ไหม มันจะดูไม่สวยนะ ด้านหลังก็ตัดอย่างนี้
ครับ
เฉียงหวีได้ guideline แล้วก็เฉียงหวีหงายฟันหวี30 องศา นี่พอมาถึงข้างนี้ก็เนี่ยพอมาถึงด้านข้างหลังใบหูมันก็มาเชื่อมกับตรงนี้มันก็เสร็จแล้วเนี่ย
ครับ อ๋อเชื่อมตรงนี้
เห็นไหมครับ
ครับ
เนี่ยพอเรามาดูฝั่งนี้ก็เชื่อมใส่กันเหมือนเดิมนี่ตรงนี้
ครับ
โทษนะครับ เราจะเชื่อมจากตรงนี้ลงมาดูนะ
ครับ
ปึ๊บตะแคงข้างปัตเตอร์เลียนนิดนึง เข้ากันแล้วเชื่อมแล้ว
ครับ มาให้เชื่อมเนาะ
เชื่อมเข้ากันแล้วนี่
มาให้เชื่อม
เนี่ยทีนี้มาดูตรงนี้ทีนี้เหลือตรงนี้สรุปว่า
ครับ
2-3 ครั้งก็เสร็จแล้วนี่หนึ่ง
ครับ
เพราะมันมี guideline อยู่
ครับ
2 3 ครั้ง นี่คือเคล็ดลับสอนวิธีง่ายๆแล้วก็เอาหวีสร้างแบบเก็บ
ครับ
ครับนี่คือสรุปแล้วเนี่ยว่าวิธีตัดแบบง่ายๆของช่างอ้อนมันเสร็จแล้วเนี่ย
เสร็จแล้วอันนี้เสร็จแล้วเหลือจะตกแต่งให้สวย
ตกแต่งครับด้านบนความยาว 3 นิ้ว
ตกแต่งยังไง
3 นิ้วครึ่ง
ครับ
ครับ
ตกแต่งอาจารย์ตกแต่ง
ตกแต่ง ครับตกแต่งก่อนครับครับครับ
สักหน่อยหนึ่งอาจารย์ค่อยตกแต่งไป
ครับเดี๋ยวค่อยดูอีกทีหนึ่งครับ
เล็มนะครับเล็ม
ครับการนี้เล็มทีนี้มาดูด้านบนครับผมจะเล็มของผมอย่างนี้
ครับ
ยกขึ้นแล้วก็เอาความยาว2 นิ้ว 3 นิ้วครึ่ง2 นิ้ว 3 นิ้วครึ่งด้านหน้าก็เช่นเดียวกันยกขึ้นอย่างนี้นี่
ครับ
แล้วก็เอาปัตเตอร์เลียนตัดปลายออก
ครับ
กับใช้หวีคีบกับใช้กรรไกรตัดก็เช่นเดียวกันเหมือนกันแต่เอาปัตเตอร์เลียนตัดจะคล่องกว่าสำหรับช่างอ้อนทีนี้ด้านข้างก็ทำอย่างนี้ไม่ให้เป็นขอบดูนะครับ นี่ ยกขึ้นอย่างนี้ยกขึ้นอย่างนี้
ครับ
นี่คือรองทรงกลางของที่ผมสาธิตให้ดูเมื่อกี้นี่นะครับแล้วก็เก็บใช้หวีใหญ่มาเก็บอย่างนี้นี่
อันนี้เราก็เก็บใช้หวีอีโต้เก็บนะครับเก็บ
หวีโต้เก็บแล้วก็แตะหัวเขาอย่างนี้
เก็บ
นี่ด้านบนนี่ออกพอดีเลยถ้ามันยังไม่พอดีตักหวีเข้าไปอย่างนี้นะดูนะ
ครับ
ตักเข้าไปปุ๊บยกขึ้น2 นิ้วครึ่ง3 นิ้วพวกปลายมันนี่เอาออกหมดเลยนี่
ครับ
อย่างนี้นี่ปลายมัน
ครับ
นี่ เราจะได้ฉากของมันพอดีเลยเพราะว่ามันมี guideline อยู่ข้างล่าง
ครับ
guideline อยู่ข้างล่าง นี่คือเสร็จแล้วนะนี่ ดูนะครับสรุป
สรุปเสร็จแล้วนะครับ
ว่าเอาหวีโต้เก็บที่มันขาวนี่คือทำให้มันกลมกลืนกับผมหงอก
ครับ
นี่คนตัด
เข้าเลยรอเลยครับทีนี้
ร้อยคนก็ตัด100 คนนะครับนี่
รอเลยครับทีนี้
ครับนี่เสร็จแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยใช่ไหมครับอาจารย์อ้อนกันงาครับขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนกันงาสวัสดีครับสวัสดีครับนายแบบขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ